สวัสดีครับวันนี้ผมพามาพบกับบ้านสวยคุณภาพดีหนึ่งหลังนะครับผม ปลูกอยู่บนเนื้อที่กว่า เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ ตารางวานะฮะ ตัวบ้านนะฮะอยู่หลังมุมพอดีนะฮะ สภาพตัวบ้านนะครับ โรงจอดรถนะฮะตัวบ้านนะครับ ภายในบ้านก็ ค่อนข้างร่มรื่นนะครับ เนื้อที่ของตัวบ้านเองค่อนข้างกว้างขวางนะฮะ บรรยากาศโดยรวมของตัวบ้านนะครับ พื้นที่เหลือในส่วนของตัวบ้านค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นหลังมุมด้วยนะฮะ บรรยากาศดีมากครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูในตัวบ้านกันเลยนะฮะ ว่าจะสวย ขนาดไหนนะฮะ อันนี้เป็นพื้นที่ชั้นล่างของตัวบ้านนะครับ ก็จะมีห้องรับแขกนะฮะห้องโถง ใต้บันไดก็จะมีหนึ่งห้องน้ำนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะฮะ เชื่อมต่อไปยังหลังบ้านนะฮะ พื้นที่ว่างค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นโรงจอดรถนะครับ ดูห้องครัวกันอีกทีนะฮะ ภายในบริเวณชั้นล่างนะฮะ ของตัวบ้าน เดี๋ยวลองขึ้นไปดูชั้นสองกันนะฮะ ชั้นบนก็จะประกอบด้วย สามห้องนอนนะครับ แล้วก็สองห้องน้ำนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูห้องนอนใหญ่กันนะ กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ ติดตั้งแอร์ไว้เรียบร้อยนะครับ แบ่งล็อกไว้ข้างหน้านะครับ สำหรับมุมทำงานหรือว่ามุมพักผ่อนนะฮะ รอบๆนะครับของตัวบ้านนะฮะ ส่วนของหน้าบ้านนะครับ นี่ เป็นหลังมุมนะฮะบรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะครับ ด้านข้างก็จะติดทุ่งนานะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะฮะ อากาศเย็นสบาย เห็นไหมฮะ สวยมากเลยทีเดียวครับ บรรยากาศรอบๆนะฮะเป็นธรรมชาตินะฮะ สำหรับห้องนอนใหญ่นะครับ วิวสวยเลยทีเดียวนะฮะเหมาะสำหรับการพักผ่อนไม่ยิ่งนะฮะ ค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวนะฮะสำหรับห้องนอนใหญ่ นี่ก็จะเป็นส่วนห้องน้ำนะฮะ ก็ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้เรียบร้อยนะฮะ โอเค ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ส่วนกลางนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องที่สองนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะอยู่ ด้านหลังบ้านนะฮะสำหรับห้องนอนห้องที่สอง นะครับ สำหรับห้องนอนห้องถัดไปนะครับ เป็นห้องนอนห้องที่สามนะครับ ห้องนี้จะอยู่ส่วนของหน้าบ้านนะฮะ ตัวบ้านค่อนข้างใหม่มากนะ บรรยากาศธรรมชาตินะฮะ ร่มรื่น สำหรับใครที่ชอบบ้านบรรยากาศธรรมชาตินะฮะอยู่ใกล้กับตัวเมืองเชียงใหม่ด้วยนะครับเหมาะสำหรับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับของครอบครัวเนาะ แล้วก็ วิวสวยนะครับ เป็นบ้านหลังมุมด้วยนะฮะ ครับบรรยากาศค่อนข้างเป็นส่วนตัวนะฮะ กับราคาที่แสนคุ้มค่านะฮะ คุ้มค่าจริงๆครับ